สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาดูกันถึงเรื่องราวที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ หรือว่าพม.ท่านก็สนับสนุนค่ะในส่วนของแกนนำเด็กและเยาวชนนะคะ ที่จะไปเป็นยุวทูตคุณธรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นการสร้างสันติภาพให้กับสังคมค่ะ โดยทางด้านนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีปิดและมอบเกียรติบัตรนะคะ ให้กับแกนนำเด็กเยาวชนค่ะ จากสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็เครือข่ายกลุ่มเด็กและเยาวชนจากทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อย คนนะคะ ที่เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาแกนนำเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นยุวทูตคุณธรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รุ่นที่ สอง ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อความท้าทายในการพัฒนาเด็กและเยาวชนไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยนางอภิญญาชมภูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน และผู้บริหารกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาแกนนำเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นยุวทูตคุณธรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็นับว่าเป็นรุ่นที่สอง เพื่อเป็นการมุ่งเน้นการสร้างผู้นำและสร้างความตระหนักว่าจะสามารถเป็นตัวแทนของชุมชนของสังคม ในการสร้างสันติสุข สันติภาพ อีกทั้งต้องเพิ่มศักยภาพให้กับเด็กและเยาวชนต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ ที่มุ่งจะเน้นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี โดยให้คิดบวกและเป็นผู้ให้ ซึ่งเราต้องการให้ทุกคนค่ะ มีความสามารถ มีศักยภาพนะคะ เป็นทูตของประเทศไทยในทุกๆมิติ และรับรู้การเปลี่ยนแปลงของโลก มีการตื่นตัวให้มีความพร้อมในการที่จะเดินไปข้างหน้า ทั้งนี้ค่ะ เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็มีความต้องการที่จะทำงานเพื่อสังคม ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้สร้างผู้นำเด็กนะคะ แล้วก็เยาวชนเอาไว้ เป็นการสร้างทีมงานเพื่อสังคมต่อไปด้วยค่ะ เด็กและเยาวชนทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็จะต้องเรียนรู้การเป็นนักการทูตที่ดี เช่นการพูดจาไพเราะไม่ก้าวร้าวค่ะ ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ ไม่ด้อยค่าผู้อื่น การสื่อสารที่ดีค่ะ ความเห็นอกเห็นใจ มีความเชื่อมั่นในตนเองเป็นต้นนะคะ และก็ได้มีการแนะนำในส่วนของทฤษฎีพหุปัญญาค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นการปลูกฝังจิต ห้า แบบนะคะ เพื่อรองรับความท้าทายของโลก ได้แก่จิตที่มีความรู้แตกฉาน สังเคราะห์ สร้างสรรค์ เคารพ และก็คุณธรรม อีกทั้งได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของความสำคัญของคุณธรรมนะคะ แล้วก็มิติความฉลาด นอกเหนือจากการมีความฉลาดด้าน ไอ คิว แล้วก็ อี คิว แล้วก็จะต้องมีมิติความฉลาดให้ครบทั้ง สิบเอ็ด ด้านหรือ สิบเอ็ด คิว ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวนะคะเพื่อรับกับความท้าทายในอนาคต เพื่อเป็นยุวทูตคุณธรรมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะนั่นก็คือในส่วนของการสนับสนุนนะคะ การนำเด็กและก็เยาวชนค่ะ เขาบอกว่าการที่จะปลูกฝังอะไรให้กับคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เมื่อเราเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็ก เขาจะได้มีการจดจำนะคะ เรียนรู้ แล้วก็นำประสบการณ์ต่างๆเนี่ยไปใช้ได้ตลอดจนเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะ เป็นการสร้างพื้นฐานนะคะ ให้กับสังคมต่อไปด้วยค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเองนะคะ ตอนนี้เขามีการให้ทำผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยตนเองนั่นก็คือเว็บไซต์ enfarmer นะคะ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียสิทธิประโยชน์นะคะในการให้ความช่วยเหลือของภาครัฐค่ะ โดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย รัฐบาลได้เชิญชวนนะคะเกษตรกรให้ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ e-form ทางเว็บไซต์ e farmer dot d o a e dot g o dot t h นะคะ โดยการลงทะเบียนแล้วก็กรอกข้อมูลที่สำคัญต่างๆ จากนั้นค่ะรอการตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประมาณ ห้า วันทำการนะคะ จึงสามารถที่จะดำเนินการขึ้นทะเบียน แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ รวมไปถึงสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน Farm Books นะคะ ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ทางกรมส่งเสริมการเกษตร เขาก็ได้ดำเนินการเพิ่มช่องทางการลงทะเบียนขึ้นนะคะ เป็นการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ด้วยเครื่องมือ e-form เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกร แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสนับสนุนในการปฏิบัติงาน ทำให้ในปัจจุบันนะคะ เกษตรกรทุกรายที่เพาะปลูก หรือประกอบกิจการทางเกษตร เช่นปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกผลไม้ ปลูกพืชแบบสวนผสมนะคะ ทำนาเกลือสมุทร แล้วก็การเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจ สามารถที่จะขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้สองทางค่ะ ก็คือแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ดำเนินการด้วยตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ สำหรับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่ ก็จะต้องยื่นแบบทบกศูนย์หนึ่งนะคะ พร้อมด้วยบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สำเนาหลักฐานถือครองที่ดิน ณ สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก หรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นๆกำหนดหรือผ่านผู้นำชุมชนนะคะ หรือว่าตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือว่าเรียกว่าอกม.เนี่ยนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรก็สามารถที่จะแจ้งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ เมื่อทำการเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน หากเป็นไม้ผล หรือไม้ยืนต้นให้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เมื่อทำการเพาะปลูกแล้ว สามสิบ วัน และปรับปรุงข้อมูลทุกปีค่ะ ให้เป็นปัจจุบันสำหรับเกษตรกรรายย่อยนะคะที่มีเนื้อที่การเพาะปลูกขั้นต่ำแต่ละชนิดไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด สามารถที่จะขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ โดยเกษตรกรจะต้องยืนยันค่ะว่ามีรายได้ที่คาดว่าจะได้รับจากการประกอบการเกษตรเนี่ยนะคะตามที่แจ้งขึ้นทะเบียนเอาไว้รอบปีเพาะปลูกนั้นๆไม่เกิน แปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ในส่วนของทะเบียนเกษตรกรเนี่ยก็คือข้อมูลของครัวเรือนนะคะผู้ประกอบการเกษตรที่แสดงถึงสถานภาพแล้วก็การประกอบอาชีพการเกษตรของครัวเรือนโดยมีวัตถุประสงค์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยนะคะก็เพื่อเป็นการจัดทำข้อมูลการเกษตรให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงและเป็นข้อมูลเอกภาพให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ในการนำไปใช้วางแผนพัฒนาการเกษตรกำหนดนโยบายแล้วก็การจัดการด้านการผลิตการตลาดการส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงเป้าหมายโดยผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วนะคะจะต้องได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือรับการบริการต่างๆจากภาครัฐนะคะนี่ก็คือในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้วยตนเองค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เสียสิทธิประโยชน์ไปนะคะในการที่จะได้รับความช่วยเหลือของรัฐบาลค่ะก็เข้าไปดูแลสิทธิ์ของตัวเองกันได้นะคะที่เว็บไซต์ อีฟาร์เมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะก็ไปทำการลงทะเบียนแล้วก็กรอกข้อมูลที่สำคัญต่างๆนะคะทางนี้ก็ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะก็ยังคงมีเรื่องราวของมิจฉาชีพนะคะที่ตอนนี้มีนายหน้ามาหลอกคนไปทำงานที่ดูไบค่ะทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ออกมาเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าหลงเชื่อค่ะโดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการประชาสัมพันธ์เตือนภัยกรณีมิจฉาชีพนะคะแอบอ้างเป็นนายหน้าจัดหาแรงงานไทยไปทำงานที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะใช้วิธีการโพสต์ชักชวนผ่านกลุ่ม Facebook คนไทยในดูไบก็มีการประกาศรับสมัครนะคะงานด้านการตลาดแอดมินหรือระบุว่าให้ทำงานเว็บพนันออนไลน์ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีเหยื่อหลงเชื่อหลายรายนะคะโดยเมื่อไปถึงเนี่ยนายหน้าหรือว่านายจ้างเนี่ยนะคะก็จะยึดหนังสือเดินทางเอาไว้แล้วก็ให้หลอกคนไทยผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อมาลงทุนหรือหลอกลวงเอาทรัพย์สินและหากปฏิเสธการทำงานนายจ้างก็จะคิดค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนมากนะคะแล้วก็เมื่อเกิดปัญหาก็มักจะเอาผิดกับนายจ้างไม่ได้เนื่องจากว่าไม่มีหลักฐานเพราะไม่ได้รับการอนุญาตให้เอามือถือเข้าไปในสถานที่ทำงานนะคะก็คือไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะคะโดยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการสั่งการค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะการทำธุรกิจลักลอบทำงานผิดกฎหมายควบคู่กับการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนถึงวิธีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะซึ่งมีทั้งหมดห้าวิธีด้วยกันค่ะก็คือวิธีแรกบริษัทจัดหางานจัดส่ง สองค่ะกรมการจัดหางานจัดส่งไปนะคะสามคนหางานเดินทางไปทำงานด้วยตนเองค่ะสี่นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างไปทำงานและห้านายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างของตนไปฝึกงานนะคะซึ่งห้าวิธีนี้ก็จะต้องแจ้งแบบเดินทางไปทำงานต่างประเทศกับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานด้วยโดยที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟังคะทางกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาก็ระบุว่าในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็ได้ปราบปรามผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนงานนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมที่ผ่านการดำเนินคดีตามมาตรา หกสิบหก กับผู้ที่กระทำการโฆษณาชักชวนคนหางานไปทำงานต่างประเทศผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ข้อหาโฆษณาการจัดหางานไม่เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะคะอันนี้ก็จัดการไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบหกคดีด้วยกันซึ่งตรวจพบการกระทำความผิดของนายหน้าทั้งสิ้นเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสองรายมีผู้เสียหายมากถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนค่ะรวมเป็นค่าเสียหายไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ สามสิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสามร้อยสามสิบ บาทค่ะนอกจากนี้กรณีพบแรงงานไทยเสียชีวิตจากการถูกหลอกไปทำงานในกระบวนการค้ามนุษย์ที่เมืองดูไบทางกระทรวงแรงงานกระทรวงต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการบูรณาการทำงานเพื่อช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะซึ่งล่าสุดทางกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องขณะที่ทางกระทรวงแรงงานเองก็ได้มีการสั่งการให้แรงงานจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่นะคะได้มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะเยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจพร้อมแจ้งข้อมูลขั้นตอนการให้ความช่วยเหลือให้กับญาติทราบนะคะเป็นการดูแลอำนวยความสะดวกในการประสานในส่วนของกระทรวงต่างประเทศค่ะว่าจะนำศพแรงงานเนี่ยกลับประเทศไทยอย่างไรต่อไปนะคะทั้งนี้รัฐบาลก็มีการเน้นย้ำออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะว่าให้ประชาชนเนี่ยอย่าหลงเชื่อถูกหลอกเป็นเหยื่อนะคะจากประกาศในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีลักษณะจูงใจเกี่ยวกับการจัดหางานในต่างประเทศโดยวิธีที่ผิดกฎหมายซึ่งไม่คุ้มค่านะคะแล้วก็อาจจะถูกบังคับใช้แรงงานเสี่ยงถูกทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ถึงขั้นเสียชีวิตโดยควรที่จะตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนหรือตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะทั้งนี้ผู้ที่สนใจ ไปทำงานต่างประเทศก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวกับประเทศที่จะเดินทางไปทำงานเพื่อป้องกันการถูกหลอกนะคะผ่านระบบ e-service กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานที่เว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี ค่ะหรือสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook นะคะเพจกองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนงานหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะโทรหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางานค่ะก็จะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะอย่าเป็นเหยื่อให้ถูกหลอกเพราะนอกจากจะเสียเงินเสียทรัพย์สินแล้วเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยนะคะถึงแม้เราได้ไปทำงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองจากรัฐบาลทั้งสองประเทศนะคะจากทางรัฐบาลดูไบเองแล้วก็รัฐบาลไทยเองด้วยเนี่ยนะคะไปทำงานก็จะต้องไปอย่างถูกกฎหมายเพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองอย่างเต็มรูปแบบก็ฝากข้อมูลตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel อาทัพ Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย